ได้ไหมอ่ะ
จับยากมากกว่า
อุ๊ยได้สีแดง อ่าวันนี้วันนี้นะคะเราอยู่ที่ตู้อันนี้นะเป็นตู้จับ
มันนี่ เราสีอะไรสีฟ้าใช่ไหม
อันนี้คือตู้ขายไอศครีมนะคะน้องๆก็คือไหนอันนี้น้องต้นไม้จับมาได้หนึ่งลูกแล้วนะเป็นแบบนี้ อันนี้นะเขาให้หยอด ห้าสิบบาทได้หนึ่งลูกนะคะเขาให้เล่นจนกว่าเราจะจับได้นะไหนเอาใหม่ดูจิ อ่ะเดี๋ยวดูอ่ะดูดิ จะได้ไหมเนี่ย
<laughs> ไม่ต้องเอาสีฟ้าใช่ไหม
เอาสีอื่นก็ได้
อ่ะสีอื่นนะ เอาสีอะไรดี
อ่ะดูดิ
แต่ว่าเพื่อนจับยาก
ได้ไหมอ่ะ
จับยากมากกว่า
อุ๊ยได้สีแดง
สีชมพูนี่
อ่ะสีชมพู เอ๊ะไหนดูสิว้าวไหนโชว์หน่อยค่ะมานี่ขาโชว์หน่อยค่ะไหนไหนเออน้องต้นไม้ได้สีขาว
น้องน้องนี่น้องเดี๋ยวน้องเอาน้อง
อ่าต่อไปของน้องออสตินนะ
เอาอีกอ่ะ
อ่านี่ไงลูก
กดก่อนกดหนึ่งทีแล้วก็หยอดตัง
เดี๋ยวเราสั่งเราพอใช้ไม่ได้ลูกทำมันใช้ไม่ได้
อ่าได้เลย เอาใหม่อันนี้ของน้องออสตินนะ
อ่ะ
กดก่อน อ้าวได้แล้ว
ลง อ๋อโอ้ มีสีอะไรกันแล้ว
เอาใหม่
มีมีสีอะไรกันแล้ววะ
สีขาวสีแดงอ่ะ อ่ะไหนลองกดดูข้างในซิว่ามันเป็นยังไง ขอดูหน่อยค่ะ ไหนเป็นยังไงลูกขอดูหน่อยนะ อ๋อโอ๊ยเป็นไอติมโมจิอ่ะข้างในเป็นโมจิเออไหนไหนมาน้องต้นไม้ อ่า อ่ะแล้วเป็นแกะให้หน่อย เดี๋ยวรอ
มันนี่สีฟ้ามาแล้ว
โอ้ยได้สีฟ้าโอ้ไม่ทันดูเลย
โอ้ให้น้องเลย
อ่า ไหนดูซิ
ไป
อ่ะให้น้องอาจิน ไหนไหนโชว์หน่อยค่ะสีฟ้าโอ้โห
นี่ไง สีฟ้าโชว์หนูโชว์ให้ป๊าบ้าง
ไหนดูหน่อยค่ะ อ่า
เฮ้ยถ้าอย่างเงี้ยเล่นคุ้มเล่นได้
ใช่เล่นจนกว่าจะได้อะเนาะถ้าเราจับไม่ได้นี่ก็คือเขาให้เล่นจนกว่าจะได้
อ่า
ได้ตั้งแต่
ไหนขอดูหน่อยครับข้างในเป็นไอติมเป็นโมจินะนี่เป็นไอติมโมจิ
เฮ้ย
ไข่น่ารักด้วย โอ้โหอร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ ไหนน้องต้นไม้แกะได้ไหมครับลูกแม่แกะให้
เลยสีฟ้าแบบ
ไหนดูชี้อร่อยไหมครับ
มา
ของมันนี่เป็นรสสีเขียวอะอร่อยไหมคะของน้องต้นไม้รสอะไรอะ อ๋ออร่อยไหมครับ อร่อยทำไงครับ เยี่ยมอันนี้คือไอติมที่เราไปหยอดกันมาเมื่อกี้นะ ไหนบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเร็วบ๊ายบา
ไอติมเลยลูก เป็นไอศครีมเลยลูก
ย